ไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อก เป็นไม้ง่ามที่ได้รับการพัฒนาต่อยอด มาจากไม้ง่ามระงับเหตุแบบเดิม ซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง โดยมีคุณสมบัติพิเศษ เพิ่มเติมจากของเดิม ซึ่งนอกจากจะใช้สร้างระยะห่าง หรือระยะปลอดภัยจากอาวุธของคนร้ายแล้ว ยังสามารถใช้ล็อกตัวผู้ก่อเหตุ โดยไม่ต้องอาศัยกำแพง พื้น หรือใช้ไม้ง่ามหลายอัน ตามลักษณะการใช้งานของไม้ง่ามแบบเก่า ซึ่งไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อก จะใช้การประกอบกำลังเจ้าหน้าที่เพียง 3 นาย ก็สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกลไกในการทำงานคือ เมื่อตัวของผู้ก่อเหตุถูกผลัก ดัน หรือกระแทกกับสลักกลไกก็จะทำงานล็อกตัวผู้ก่อเหตุทำให้ไม่สามารถต่อสู้ หรือหลบหนีจากการจับกลุ่มได้ อีกทั้งยังสามารถป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุล้มลง จากการถูกดันหรือผลักไปในทิศทางเดียว ตามหลักการทำงานของไม้ง่ามแบบเก่าได้อีกด้วย ไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อกนั้น ยังสามารถหดลงเพื่อพกพา หรือยืดออกเพื่อใช้งาน โดยมีความยาวสูงสุดถึง 3 เมตร อุปกรณ์ทั้งหมดได้ถูกพัฒนาต่อยอด โดยพันตำรวจตรี วายุคำภาสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภูเวียง ตัวอย่างการใช้งาน
ครับ อันนี้คือไม้ล็อกดึงขานะครับ ที่สถานีตำรวจภูเวียงได้ฝึกฝนนะครับ ตัวนี้จะใช้คู่กับไม้ล็อกลำตัวนะครับ ไม้งามล็อกลำตัวนะครับ เวลาเราไปกระแทกขาผู้ก่อเหตุนะครับจะล็อกนะครับ ประมาณนี้ครับล็อกกันดึงเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ